สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกันในช่วงรอบบ่ายนะครับก็บ่ายถึงค่ำนี้ หลายพื้นที่มีฝนตกเป็นจำนวนมากนะครับถ้าดูจากกลุ่มเมฆฝนนะครับจะเห็นว่า มีกลุ่มเมฆฝนอยู่โซนอีสานตอนบนนะครับชุดใหญ่อีสานตอนบนแล้วก็ทางด้านภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออก รวมทั้งภาคเหนือนะครับภาคเหนือภาคตะวันตกแล้วก็ที่สำคัญภาคใต้นี่ก็คือปกคลุมทั้งหมดนะครับในส่วนของกลุ่มเมฆฝนในช่วง บ่ายถึงค่ำวันนี้เดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันนะครับว่าแถวไหนมีฝนบ้างนะครับเป็นข้อมูล อัปเดตฝนล่าสุดนะครับในฝนสดจะเห็นนะว่านี่นะมีกลุ่มฝนกระจายตัวอยู่ในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะโซนรอยต่อระหว่างอีสานกับภาคเหนือนะครับแล้วก็โซนตะวันออกแล้วก็ในส่วนของภาคใต้นะครับมีเป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเรามาไล่ดูนะว่ามีอำเภอไหนบ้างนะครับเป็นเรดาร์จากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับไล่มาจากโซนทางด้านภาคเหนือก่อน มีกลุ่มฝนอยู่ที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนบางส่วนนะครับแล้วก็อำเภอเชียงดาวเชียงใหม่นะครับ อำเภองาวลำปางบางส่วนอำเภอดอกคำใต้พะเยานะครับอำเภอสองแพร่ อำเภอเชียงม่วนพะเยานะครับอำเภอปงพะเยา แล้วก็อำเภอแม่พริกลำปางบางส่วนนะครับอำเภอสามเงาจังหวัดตาก อำเภอวังเจ้าจังหวัดตากนะครับแล้วก็เวียงสาน่านนะครับนี่คือกลุ่มฝนในโซนทางด้าน ภาคเหนือนะครับซึ่งก็วันนี้ยังน้อยนะครับในส่วนของกลุ่มฝนภาคเหนือ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นในโซนทางด้านอีสานและตะวันออกถ้าดูลักษณะการเคลื่อนที่ของกลุ่มฝนก็คือเคลื่อนตัวจากฝั่งตะวันตกมาทางด้าน ตะวันออกนะครับ ไปดูโซนอีสานนะครับมีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากนะครับกระจายตัวอยู่ครอบคลุมในส่วนของภาคอีสานเกือบทั้งหมดนะครับ มีกลุ่มฝนอยู่ที่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับอำเภอศรีเชียงใหม่หนองคายอำเภอสังคมหนองคายนะครับ แล้วก็อำเภอปากชมเลยอำเภอเชียงคานเลยบางส่วนนะครับ อำเภอวังสะพุงเลย อำเภอภูหลวงเลยนะครับแล้วก็อำเภอสุวรรณคูหาหนองบัวลำพูอำเภอนากลางหนองบัวลำพูนะครับอำเภอเมืองหนองบัวลำพู แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นอำเภอหนองวัวซออุดรธานีบางส่วนนะครับมีกลุ่มฝนแล้วก็ขอนแก่นนี่นะครับมัญจาคีรีขอนแก่นหนองเรือขอนแก่นอำเภอน้ำพองนะครับ อำเภอเขาสวนกวางอำเภอกระนวนนะครับ แล้วก็ชัยภูมินะครับเป็นจำนวนมากนะแก้งคร้อชัยภูมิอำเภอเมืองชัยภูมิ อำเภอบ้านเข้านะครับอำเภอหนองบัวระเวอำเภอเทพสถิต อำเภอเนินสง่าอำเภอจตุรัสนะครับ วิเชียรบุรีเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็หนองไผ่เพชรบูรณ์อำเภอเมืองเพชรบูรณ์อำเภอหล่มสักเพชรบูรณ์อำเภอเขาค้อนะครับ แล้วก็ข้ามมาหนองบัวแดงชัยภูมิภักดีชุมพลชัยภูมินะครับอำเภอเมืองเกษตรสมบูรณ์ชัยภูมิชัยภูมินี่ฝนกระจายตัวดีนะครับ แล้วก็แวงน้อยขอนแก่นนะครับอำเภอแวงใหญ่ขอนแก่นอำเภอมัญจาคีรีอำเภอชนบทขอนแก่นอำเภอพลขอนแก่นนะครับ อำเภอหนองบัวรายโคราชนะครับอำเภอประทายนครราชสีมาอำเภอพิมาย อำเภอคงนะครับ อำเภอเทพารักษ์อำเภอด่านขุนทดโคราชสูงเนินอำเภอปักธงชัยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นอำเภอชุมพวงนะครับอำเภอพิมายอำเภอคงนะครับ ข้ามมาฝั่งนี้จะเป็นท่าตูมสุรินทร์นะครับอำเภอเมืองสุรินทร์อำเภอจอมพระสุรินทร์นะครับแล้วก็อำเภอยางชุมน้อยศรีสะเกษเมืองศรีสะเกษ แล้วก็อำเภอหัวตะพานอำนาจเจริญอำเภอเมืองอำนาจเจริญนะครับอำเภอประดุมราชวงศาอำนาจเจริญ อำเภอเมืองมุกดาหารนะครับ อำเภอท่าคันโทกาฬสินธุ์อำเภอหนองกรุงศรีนะครับ อำเภอกุสุมานสกลนครอำเภอสว่างแดนดินอำเภอบ้านม่วงอำเภอคำตะกร้านะครับอำเภออากาศอำนวย นี่คือในส่วนของกลุ่มฝนโซนอีสานนะครับ เดี๋ยวดูทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับกลุ่ม ทิศทางกลุ่มฝนโซนภาคอีสานนะครับเรดาร์ขอนแก่นกลุ่มฝนเคลื่อนตัวจากตะวันตกมาตะวันออกนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในช่วงค่ำนี้เพราะฉะนั้นก็ เตรียมรับมือในส่วนของกลุ่มฝนนะครับอำเภอที่อยู่ถัดจากอำเภอที่พูดไปเมื่อกี้นี้ฝั่งทางด้านตะวันออกนะครับ ไปดูเรดาร์สกลนครนะครับก็จะเห็นกลุ่มฝนชุดใหญ่อยู่ที่อำเภอศรีเชียงใหม่หนองคายนะครับอำเภอสังคมอำเภอบ้านม่วงสกลนครนะครับอำเภอคำตะกร้าอำเภออากาศอำนวย อำเภอกุสุมานนะครับอำเภอโพนสวรรค์นครพนมอำเภอนาทมนครพนมบึงโขงหลงบึงกาฬนะครับ พรเจริญบึงกาฬบางส่วนสว่างแดนดินสกลนครบางส่วนนะครับ แล้วก็อำเภอเหล่าเสือโก้กอุบลราชธานีอำเภอม่วง30อำเภอตระการพืชผลนะครับอำเภอเขื่อนในอุบลอำเภอวารินชำราบอำเภอหัวตะพานอำนาจเจริญนะครับอำเภอเมืองอำนาจเจริญอำเภอปทุมราชวงศาอำนาจเจริญ หนองกรุงศรีกาฬสินธุ์ท่าคันโทนะครับนวลขอนแก่นบ้านพองขอนแก่นนะครับ อำเภอเมืองขอนแก่น อำเภอหนองเรือนะครับอำเภอบ้านฝาง อำเภอคอนสวรรค์ชัยภูมินะครับ ดูในส่วนของทิศทางกลุ่มฝนจากเรดาร์สกลนครนะครับ เคลื่อนตัวจากตะวันตกเฉียงเหนือลงมาตะวันออกเฉียงใต้นะครับแล้วก็จับตาดูฝนจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับจากสปป.ลาวอาจจะเข้ามาเติมในส่วนของฝนในช่วงหัวค่ำนี้นะครับนี่คือในส่วนภาคอีสาน ไปดูภาคกลางนะครับเรดาร์ของจังหวัดชัยนาทนะครับก็จะเจอกลุ่มฝนอยู่ที่อำเภอบ้านไร่อุทัยธานีนะครับ ลานสักอุทัยธานีอำเภอแม่วงนครสวรรค์แม่เปิ่นนครสวรรค์นะครับคลองลานกำแพงเพชรอำเภออุ้มผางจังหวัดตากทองผาภูมิกาญจนบุรีไซโยกกาญจนบุรีนะครับอำเภอหนองหญ้าปล้องเพชรบุรีเขาย้อยนะครับ แล้วก็อำเภอวิเชียรบุรีเพชรบูรณ์อำเภอศรีเทพอำเภอเทพสถิต อำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะครับอำเภอหนองบัวแดงอำเภอหนองบัวระเวชัยภูมิ อำเภอบ้านเข้านะครับอำเภอด่านขุนทด อำเภอกบินบุรีปราจีนบุรีนะครับอำเภอพนัสนิคมชลบุรีลำลูกกาปทุมธานีบ้านนานครนายกวิหารแดงสระบุรีนะครับ ดูในส่วนของทิศทางกลุ่มฝนจากเรดาร์จังหวัดชัยนาทนะครับเคลื่อนตัวจากฝั่งตะวันตกมาตะวันออกนะครับสีเข้มแล้วก็อาจจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไปดูโซนภาคตะวันออกบ้างนะครับเรดาร์สมุทรสงครามท่าใหม่จันทบุรีเขาชะเมาระยองนะครับอำเภอหนองใหญ่ชลบุรีอำเภอปลวกแดงระยองบ้านบึงชลบุรีกบินบุรีปราจีนบุรีนะครับเมืองสระแก้วนะครับแล้วก็มะขามจันทบุรี แล้วก็ท่าใหม่นะครับ แล้วก็หัวหินประจวบคีรีขันธ์นะครับปราณบุรี อำเภอ300ยอดอำเภอกุยบุรีนะครับอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์อำเภอทับสแกนะครับ อำเภอแก่งกระจานเพชรบุรีหนองหญ้าปล้องเพชรบุรีบางส่วนนะครับจอมบึงราชบุรี ก็ดูทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ เคลื่อนตัวจากตะวันตกมาตะวันออกเช่นเดียวกันนะครับมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆเหมือนกันนะครับในส่วนของกลุ่มฝนในโซนนี้ ไปดูเรดาร์ชุมพรนะครับกลุ่มฝนในโซนภาคใต้นี้นะครับ กลุ่มฝนอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์อำเภอทับสแก อำเภอบางสะพานนะครับอำเภอ บางสะพานอำเภอปะทิว อำเภอกุยบุรีนะครับอำเภอสวีชุมพรอำเภอเมืองชุมพร อำเภอระแมชุมพรนะครับอำเภอกะเปอระนองอำเภอบ้านตาขุนสุราษฎร์ธานีวิภาวดีสุราษฎร์ธานีนะครับอำเภอ คีรีรัตน์นิคมอำเภอพุนพินนะครับอำเภอท่าฉางอำเภอชัยยาอำเภอท่าชนะนะครับสุราษฎร์ธานีละแมชุมพรบ้านนาสารสุราษฎร์ธานีกาญจนดิษฐ์อำเภอดอนสักนะครับอำเภอพระแสงอำเภอนพิตำนครศรีธรรมราชพิปูนนครศรีธรรมราชนะครับ สิชนนครศรีธรรมราช อำเภอคุระบุรีพังงานะครับ อำเภอปลายพญากระบี่พระแสงสุราษฎร์ธานีนะครับนี่คือกลุ่มฝนในส่วนของเรดาร์ชุมพรดูทิศทางการเคลื่อนที่นะครับ เคลื่อนตัวจากฝั่งตะวันตกมาตะวันออกนะครับเช่นเดียวกับในโซนของจังหวัดอื่นนะครับในส่วนของกลุ่มฝน ไปดูภาคใต้ตอนล่างเรดาร์สทิงพระนะครับมีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากอำเภอบ้านนาสารสุราษฎร์ธานีกาญจนดิษฐ์สุราษฎร์ธานีนะครับ พุนพินสุราษฎร์ธานี แล้วก็อำเภอเขาพนมกระบี่อำเภอเมืองกระบี่นะครับอำเภอคลองท่อมกระบี่อำเภอเขาพนมอำเภอทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชบางขันนครศรีธรรมราชนาบอนนครศรีธรรมราชอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนพิตำสิชนนะครับพิปูน แล้วก็ชะอวดนครศรีธรรมราชนะครับ มาดูจังหวัดตรังนะครับอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังอำเภอเมืองตรังอำเภอกันตังตรังนะครับอำเภอหาดสำราญตรังอำเภอปะเหลียนตรังอำเภอย่านตาขาวอำเภอนายงอำเภอเมืองตรังอำเภอห้วยยอดนะครับ แล้วก็ป่าพยอมพัทลุง อำเภอควนขนุนพัทลุงศรีบรรพตพัทลุงนะครับศรีนครินทร์พัทลุงกงหลาเขาชัยสนนะครับปากพยูน แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นอำเภอท่าแพสตูลนะครับอำเภอละงูอำเภอมะนังอำเภอหาดใหญ่สงขลานะครับอำเภอจะนะสงขลาอำเภอนาทวี อำเภอโคกโพปัตตานีนะครับหนองจิกปัตตานียะรังปัตตานีอำเภอมายอ อำเภอทุ่งยางแดงนะครับอำเภอยะหลิ่งนะครับนี่คือในส่วนของปัตตานีนราธิวาสยะหานะยะลานะครับ อำเภอบันนังสตายะลาอำเภอทานโต อำเภอเบตงยะลานะครับอำเภอศรีสาครนราธิวาสอำเภอจะแนะนราธิวาสอำเภอสุขิรินนะครับอำเภอเจาะไอร้องอำเภอสุไหงปาดีอำเภอตากใบนะครับนี่คือในส่วนของ กลุ่มฝนในโซนทางด้านภาคใต้ตอนล่างนะครับเดี๋ยวดูทิศทางการเคลื่อนที่นะครับ เคลื่อนตัวจากฝั่งตะวันตกมาทางด้านตะวันออกนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆได้เช่นกันนะครับก็เป็นการอัปเดตข้อมูลฝนสดในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ เจอกันใหม่สวัสดีครับ